สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในเบรกสำคัญเบรกนี้ของ เอฟ ซี นะครับ ผมส่ง เอฟ ซี เข้านอนเข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้นะครับ ด้วยเหรียญสำคัญเหรียญนี้ นั่นคือเหรียญในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ เหรียญในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ เนื้อกระไหล่ทอง หลังหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นสร้างกุฏิวัดบ้านหานด่านขุนทดนครราชสีมานะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้ ประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ห้า ฉลองพระองค์เครื่องแบบนะครับ เต็มพระยศนะครับ เครื่องแบบเต็มยศ ผินพักไปที่ด้านซ้ายของเหรียญอย่างสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ จารึกข้อความนะครับเป็นภาษาบาลีนะครับ เพื่อสรรเสริญนะครับ พระองค์ท่านและสดุดีพระองค์ท่านนะครับ จารึกข้อความจุราลงกรณ์สหัสสะนะครับ ปรมราชาธิราชิโนนะครับ เป็นข้อความสรรเสริญพระองค์ท่านนะครับ และมีดอกไม้อยู่นะครับ ปรากฏช่อดอกไม้อยู่ด้านล่าง คล้ายเป็นช่อชัยพฤกษ์นะครับ เห็นเนื้อกระไหล่ทองสวยมากๆครับ ผมไม่รู้จะอธิบายว่าสวยงามคมชัดขนาดไหนนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ พลิกไปชมด้านหลัง โอ้ยิ่งสุดยอดเข้มขลัง เพราะประทับองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั่งยองดูดบุหรี่เต็มองค์นะครับ จารึกข้อความมั่งมีสีสุข หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านหานนะครับ รุ่นสร้างกุฏิวัดบ้านหานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับ สุดยอดเข้มขลังทั้งพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ห้าและความศักดิ์สิทธิ์นะครับอาของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่นิยมมากๆและเข้มขลังผมบอกเลยเหรียญนี้ ผมมีหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ สุดยอดนะครับ เนื้อโลหะกระไหล่ทองสุดยอดมากๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ที่เช่าบูชาพระเครื่อง เหรียญสำคัญ take share take review take subscribe ทุกรายการนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ